กินง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องชงนะคะ อันนี้คือเราสามารถฉีก
คือฉีกแล้วกรอกเข้าปากทานเลยเพราะกลัวมากเอ๊ะรสชาติเราจะทานไหวไหมเพราะพี่ก็เป็นคนเลือกกินอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
อร่อยมากคือรสชาติเขาจะออกเหมือนหวานๆแล้วอมเปรี้ยวติดเปรี้ยวนิดๆคืออร่อยเลยอร่อยจริงๆทำยังไงทำไมถึงเป็นรสชาติแบบนี้ได้คะคุณจี๊บ
อืม ค่ะ Holista wiss ตัวนี้นะคะ เขารสชาติแบบบลูเบอร์รี่ คือแบบ
อืมมิน่า
เป็นผลไม้นะเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง อร่อยทานง่ายนะคะ
อืม
คือแบบทุกคนสามารถแบบทานได้เลย แล้วก็ผงเนี่ยคือกรอกง่ายมาก
เนี่ยเอาแค่ดมมาหอมมากแล้วอะ
อืม อืม
แล้วตอนแรกตกใจมากพอทาน
มันอร่อยใช่ไหม
ทำไมอร่อยทำไมหวานรีบรีบรีบเลยค่ะเพราะคนกลัวอ้วนมากใช่ไหมคะนี่ดูดูดูโอ้โหคำนี้ถูกใจวัยเราที่กลัวอ้วน
อืม
no sugar added ไม่มีน้ำตาล
อร่อยแบบนี้นะคะ แต่ว่าความหวานมาจากพรีไบโอติก ความหวานมาจากตัวอินูลินนะคะ ซึ่งเป็นพรีไบโอติก มีประโยชน์ไปอีก คือกินไปแล้วนะคะ ให้รสชาติที่อร่อย แต่ว่าร่างกายเราไม่ดูดซึม เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ ช่วยทำให้ระบบนิเวศในลำไส้ดีด้วยนะคะ ได้ประโยชน์ด้วยอร่อยด้วยอืม
เรียกว่าตัวนี้ตัวเดียวนะสอนมองว่าอันนี้เนี่ยนะคะครบเครื่องมากเนี่ยถ้าดูข้างกล่องนะจะมีแบบครบเลยมีพรีไบโอติกโปรไบโอติกโพสไบโอติกคือครบเหมือนเดิม
โพสไบโอติกใช่ อืม
เพียงแต่เพิ่มเติมสิ่งที่ช่วยในเรื่องสารสื่อประสาทต่างๆเข้าไป
ใช่ คือสูตรนี้เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่เหมาะที่จะโฟกัสนะคะ ในเรื่องของ brain and mind นะคะ คืออยากจะให้แบบจิตสงบสมองดีนะคะ เพิ่ม productivity ในการทำงาน คือถ้าอยากให้ชีวิตมีความสุข คือตัวนี้ตอบโจทย์มาก เพราะทุกอย่างที่เราอยากจะได้ในชีวิตเนาะ มันคือความสุข แต่มันไม่ใช่แค่ความสุขจากเงินทองจากทรัพย์สมบัติ แต่มันคือความสุขจากข้างในอะค่ะ เมื่อเรามีความสุขจากข้างในแล้วอะค่ะ ร่างกายเราก็จะยิ้มแย้มสดใส ครอบครัวมีความสุข คือบรรยากาศทุกอย่างมันจะแฮปปี้ไปหมด อันนี้จะว่ามันคือที่สุด
ใช่คือรางวัลของชีวิตจริงๆนะคะ
อืม อืม
อย่างที่บอกนะคะสอนอยากจะสรุปนิดนึงตรงนี้นะว่าจริงๆคนเราเนี่ยนะคะถ้าเรามีความเข้าใจในร่างกายตัวเองสักนิดนึงนะปัญหาที่คุณอาจจะคิดว่าโอ้โหเป็นปัญหาที่แบบแก้ยากมากเลยแก้ไม่ตกเลยต้องไปพึ่งวิธีที่แบบโอ้ซับซ้อนยุ่งยากเสียเงินเสียทองมากมายนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจวิทยาศาสตร์เข้าใจร่างกายตัวเองว่าจริงๆข้างในเราขาดอะไรอะไรตกอะไรเกินอะไรมากไปน้อยไปปั๊บเนี่ยค่ะแล้วเราปรับให้เขาได้สมดุลพอดีร่างกายของเราพร้อมจะรับใช้เราให้เรากลายเป็นคนที่ดีกลายเป็นคนที่มีความสุขได้แบบง่ายๆเพียงแต่เราต้องหาให้เจอแล้ววันนี้เนี่ยสอนดีใจที่คุณจิ๊บเจอแล้ว
อืมใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็มาเจอจากที่คุณจิ๊บมาบอกแล้วมาเหมือนจริงๆนะพี่มองว่าคุณจิ๊บเหมือนมาบอกบุญให้พี่ให้พี่ได้เพราะเคล็ดลับนี้เนี่ยเอาจริงนะคะพอพี่รู้แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวพี่มีลูกอีกสี่
อืมขอบคุณค่ะ อืม อืม
ลูกสี่คนของพี่จะกลายเป็นคนที่แบบ
อารมณ์ดีมีความสุข
มีประโยชน์ในหลายด้านทั้งวัยเรียนรู้
อืม
ทั้งวัยคนที่ชอบมีเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ
ทำงาน
anxiety attack บ่อยๆเขาก็เปลี่ยนตัวเขาเองให้คุณแม่ผู้สูงอายุของพี่ได้ใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายที่แบบสงบจิตใจมีความสุขขึ้น
อืม อืม สบายไม่หงุดหงิดอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่ค่ะจริงๆนะวันนี้สอนในฐานะเหมือนเป็นผู้บริโภคนะคะต้องขอบคุณมาถึงแบรนด์
อืม
Holista และคุณจิ๊บจริงๆนะคะ ที่เหมือนทำให้เราเนี่ยได้มีทางเลือกอะค่ะคุณจิ๊บ
อืมค่ะ
ที่จะเข้าสู่เหมือนทางลัดเข้าไปสู่ความสุข แล้วเรามี option ที่เราจะทำได้แบบง่ายๆ โดยที่หลายคนอาจจะไขว่คว้าหามานาน วันนี้ได้เจอกันแล้วจากการฟังคลิปนี้นี่เองนะคะ